การกลับมาของหมาล่าเนื้อตอนที่หนึ่ง
บีเคอร์แวนบัสเกอร์วิน หมาล่าเนื้อแห่งบัสเกอร์วิน ขึ้นชื่อว่าเป็นหมาล่าเนื้อมันหมายถึงความภักดีที่มีต่อตระกูลและผู้เป็นพ่อ เขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับพวกเผ่าปีศาจ และถูกสั่งตัดหัวด้วยใบมีดของกิโยติน ระหว่างที่เขาอยู่บนแท่นประหารเขาได้สาบานกับตัวเองเอาไว้ว่า หากมีโอกาสอีกครั้งจะเลิกเป็นหมาล่าเนื้อที่คอยไล่ล่าตามเหยื่อเพื่อเจ้านายอีกต่อไป เราอยู่ที่ไหนกัน ร่างกายรู้สึกหนักอึ้งเลยแถมรอบๆตัวมีเสียงดังน่ารำคาญหรือว่าที่นี่คือ นรก คฤหาสน์แห่งตระกูลบัสเกอร์วิน พวกมีสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ ผู้นำตระกูลบัสเกอร์วินฮิวโก้ เลอบัสเกอร์วิล ไม่มีเด็กคนไหนดูน่าสนใจเลย ดูเหมือนคราวนี้จะมีแต่พวกขยะสินะ อย่างน้อยขยะชิ้นนี้ก็ไม่น่ารำคาญ ย้ายเด็กพวกนี้ไปไว้ที่ต้นกำเนิดแห่งดาบ ตัวการหลักที่เป็นคนใส่ร้ายเราจนโดนโทษประหาร ฮิวโก้ เลอบัสเกอร์วิล ที่เห็นตรงหน้าคือฮิวโก้ในวัยหนุ่มงั้นหรอ เข้าใจแล้ว ตัวเราบีเคอร์แวนบัสเกอร์วิน ย้อนเวลากลับมาตอนที่ยังเป็นทารก ในชีวิตที่แล้วผมคือหมาล่าเนื้อ เกิดเป็นลูกนอกสมรสได้รับการฝึกฝนในสภาพแวดล้อมอันเลวร้าย หน้าที่ของหมาล่าเนื้อคือต้องซื่อสัตย์และอุทิศตนต่อหน้าที่ ตอนนั้นผมทำเรื่องสกปรกแบบทุกอย่าง ทั้งลอบสังหารซุ่มโจมตีโจรกรรมหักหลังและอื่นๆอีกมากมาย ทุกอย่างก็เพื่อผลักดันให้ตระกูลบัสเกอร์วินขึ้นเป็นหนึ่งในเจ็ดตระกูลมหาอำนาจ เหตุผลที่ผมทำไม่มีอะไรอื่นนอกจากอยากให้ฮิวโก้กับคนในตระกูลนี้ยอมรับ สิบปีหลังจากเกตแห่งโลกปีศาจถูกเปิดออก การต่อสู้กับพวกปีศาจจบลงด้วยชัยชนะ และรางวัลของหมาล่าเนื้อที่ทำหน้าที่ต่อตระกูล ด้วยความจงรักภักดี คือการตัดหางปล่อยวัด มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมถูกประหาร เป็นเพราะว่าหมาล่าเนื้อมันรู้มากไป เราจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบนั้นอีกเป็นอันขาด ตอนนี้มันคือเวลาแห่งการล้างแค้น แต่ร่างกายที่เพิ่งเกิดใหม่แบบนี้คงยังทำอะไรไม่ได้ ทว่าการถูกพาไปที่ต้นกำเนิดแห่งดาบถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเพิ่มศักยภาพ เราต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมให้ได้ ต้นกำเนิดแห่งดาบ มันคือหนึ่งในบททดสอบของเด็กที่เกิดในตระกูลบัสเกอร์วินต้องเผชิญ พวกเด็กเกิดใหม่จะถูกโยนลงในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยดาบ หลังจากนั้นพวกเด็กๆต้องคลานไปสู่แม่น้ำสติกเพื่อทดสอบความสามารถ ตามตำนานแม่น้ำสติกสามารถเปลี่ยนร่างกายของเด็กให้แข็งแรงดุจเหล็กกล้าได้ ทว่ามีเด็กจำนวนจำกัดที่สามารถซึมซับพรจากแม่น้ำได้ การจะไปให้ถึงแม่น้ำสติกเป็นคนแรก เราต้องฝ่ากำแพงดาบแล้วมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ในชีวิตที่แล้วเราโดนเหล่าพี่น้องเบียดจนไม่สามารถไปรับพรได้ แต่ตอนนี้มันคนละเรื่อง เราต้องซึมซับพรจากแม่น้ำสติกให้มากที่สุดเท่าที่ร่างกายจะแบกรับไหว น้ำในแม่น้ำซึมซับเข้าร่างกายจนไปเข้าถึงกระดูกผ่านรอยแผล แค่ได้เริ่มต้นดีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็จะตามมา ต้องทนให้นานที่สุดเท่าที่จะทนได้ ไม่ว่าจะทรมานขนาดไหนก็ต้องฝืนให้ได้ รีบไปช่วยขึ้นมาเร็ว แบริมอร์เจ้าเด็กนั้นอยู่ในน้ำกี่นาทีแล้ว ประมาณเจ็ดนาที หัวหน้าข้ารับใช้แห่งตระกูลบัสเกอร์วิน จอห์น แบริมอร์ เจ็ดนาทีคงไม่รอดแล้วมั้ง ขึ้นมาเถอะลูกชายข้า เสียงนี่มันฮิวโก้แกคิดว่าฉันจะขึ้นไปง่ายๆหรอ ฉันต้องซึมซับให้มากที่สุดจนวินาทีสุดท้าย ต้องอดทนไว้ ดูเจ้าเด็กนี่ ไม่ใช่แค่ลงไปในแม่น้ำสติกอย่างเดียวแต่ดื่มน้ำเข้าไปด้วย ฟันงอกขึ้นมาแล้วหรอ เด็กคนนี้เป็นใคร นายน้อยท่านนี้มีนามว่าบีเคอร์แวนบัสเกอร์วิน ดูท่าลูกชายผู้หิวกระหายของข้าได้ถือกำเนิดแล้ว ตอนนี้ต้องขัดเกลาเขี้ยวเล็บให้พร้อม พอถึงเวลานั้นจะได้กัดหัวเจ้านายให้ขาดสะบั้น และตระกูลบัสเกอร์วินก็จะจางหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ด้วยฝีมือของฉันบีเคอร์แวนบัสเกอร์วิน
กดติดตามไว้เพราะหมาล่าเนื้อตัวนี้ไม่ได้กลับมาเล่นๆ